ในกล้อง Action Cam
คืออย่าง
Action Cam
ไปเซ็นซื้อเอากระเป๋าไปไว้ก่อน
ไป ต้องไปเซ็นซื้อไทยอีก
ผู้จีนั่งได้เดียว
นั่งได้
โอ้
นี่นั่งบ่ได้ตัวนี้
เดี๋ยวเอากระเป๋าไปไว้ก่อน
ไปว่าไปไว้ในบ้านอ่ะ
ไปบ้านเนี่ย
ไป ขึ้น
แบบไรนี่
แบบใดก็ขึ้นซื่อๆนี่เรื่อง
โอ้ รถห่างก็เดียวว่ะ
รถบ่ห่างรถห่างเลยรถของดี
เอาไปเซ็นซื้อเลย
เซ็นซื้ออยู่เนี่ย
เกินเลยนะ
เจ้ายังบ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่ติ
บัวเพิ่งละติ
โอ้โหไปตั้งแต่มื้อแรก
เอาติ
แม่น
มือไหน
เบิ่งอยู่เมืองพ้นนี่ดิโลตัสดี
ดีบ่
หนังดี
หายบ่
บ่ไห้
น้ำตาซึมบ่
น้ำตาบ่ซึมหัวเราะอย่างเดียว
น้ำมูก ฮะ
ฉากใดมีผีฉากนั้นหัวเราะ ขำทั้งเรื่อง ครับผม หนังดีมีคุณภาพ
เดี๋ยวครับท่าน
โอ้เวฟไหมทีนี่อันนี้
ของนี้น้องเนี่ย
เนี่ย โอ้เวฟ
งามดีว่ะไอว่าสีดำ
เนาะทรงมันงาม
งามกว่ารถ PCX อีก
แม่น แล้วก็ทนกว่าอีก
รุ่นว่าดีจังวะ
ที่ดีคือหยัง คุณภาพสำคัญ
มาออกกำลังกายมัน
มา
นี่กลับบ้านว่าน่ะ
บ่กลับเดี๋ยวนี่ดิเสียผ้าก็อยู่ในกระเป๋านี่ ผมสิจอยเนาะ
สีภูมิใจ
พี่ยศสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อยู่คนจะจอย ตูด โอ้เงียบคลิปเลยว่ะ เจ้าสิกลับมายามใดบัดนี้
ผมไปเอารถกลับมาตัว
มีไผอยู่บ่วะ อ๋อ
เอารถไปให้ดิ
บรุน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 
เอาของไว้ก่อนหิวก่อนบ่
บ่
ฮะ
บ่ว่าไว้เฮ็ดหยังนี่เด้
คือจิขี่ไหล
บ่ดีดิ
มันอัดได้จักเท่าไหร่
อาอิหยัง
เนี่ย
อาได้โดนไปไหนติ
เออ
ตามเมลตามเมมเหรอ
ค่อย เรียนไง
โอ้มันคราวเดียวหนึ่งที มันไฟมันใหญ่ ได้ประมาณ2 ชั่วโมงนี่ล่ะ
อ๋อได้โดนอยู่นี่จักบาทเนี่ย
ไฟมัน 13,000ครับ
ฮะ
13,000
นี่เนี่ย
แม่น เป็นหนี้ติ <laughs>
ผ่อนไหม
แม่น
เดี๋ยวว่าบ่ผ่อน
บ่มีผ่อนเบิดล่ะ
แต่รถมัน
โอ๊ยอันรถเนาะรถก็ไปตูดผู้นั้นผู้นี้ตั่วเนาะ โอ๊ยเข้ามาหยังพ้อคันใหญ่ปานนี้ เออคันใหญ่ปานนี้ยังอยากเข้ามาอยู่เว้ยเหรอ
ว่ามีโทรไปหาอยู่
ผู้ใดล่ะฮึ
โอ้
โอ๊ย เออ ซอยมัน น้อยๆหนึ่ง บ่ข้อยบ่ขี่ เราต้อง
นี่กะเนี่ย
เออเราต้องขับตาม
เป็นผู้มีมารยาท
แม่นตามจราจรตั่วเนาะ <laughs> ข้อยบ่อยากใส่
โอ้เรื่องหมู่บ่ได้บ่
เอามาใส่เฮ็ดหยัง
ป้องกันเนาะ
ของเจ้าขี่รถใหญ่บ่แม่นติ
ฮะ
ของเจ้าขี่รถใหญ่บ่แม่นติ
ใส่แหใส่ ยา
ติโอ้สุดยอด
ใส่
ข้อยก็ใส่ตลอด
ผู้ใดว่าได้
ใส่ไว้หน้ารถนี่ล่ะ
มา
บ่ฟ้าวดอกข้อยบ่ฟ้าว
เดียวเรียนรู้ออกมาแน่
ฮะ
ที่
<laughs> ข้อยบ่ฟ้าว
เอาอยู่
ผู้ใด
ไอ้นี่
บ่ยาก
ไอ้นี่เราเป็นลูกพี่แล้วเนี่ย
ก็คือเก่าล่ะครับ
เขาแบบนี้
ก็อยู่หั้นเมื่อคืนก็มื้อก่อนก็อยู่หั้น
ฮะ
มื้อก่อนก็อยู่หั้น ครับ โอ้รถมาหลายแท้สองห้องแหม
หลายในยามเลิกงานน่ะ
นี่ล่ะแต่พอผมบ่ค่อยอยากกลับยามห้าว
ระวัง
ผมก็เลยกลับ
เวลานี้แบบ
เพิ่นออกมาจึกจักจึกจัก
หยุดจาก
จึกจักจึกจัก
ใส่
โอ๊ย ข้อยเลยกลับดึกๆเดะ เลือกเวลากลับเดะ
เลยเป็นร้อยไป เลย
แม่น
ที่หอเนี่ย
อา
ไปอย่างว่า ตอนนี้น้ำพวกเห็นตอน
เนี่ย <laughs> โอ้บ่มีน้ำติ
นี้น้ำ
ว้ายจมน้ำแล้วเรียบร้อยดีแล้ว
แล้ว
โทรศัพท์มาแล้ว เดี๋ยวอยู่แล้ว ก็สิโทรมาบอกเจ้าล่ะโทรศัพท์เจ้า โอ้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  โอ้โอ้หลุมยางโอ้ล้างเครื่องพร้อมวะพี่
บอกเลย
โอ้ อื้อหือ
ยังไม่ทันนะเข้าไป อ๋อ กันตัวนี้ออก ลองงัดดูแล้วมันจะหายไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับ ต้องรื้อหมดอย่างนี้
รื้อหมด รื้อหมดวันนี้ไม่เสร็จนะครับ
ถ้ามัน
ไม่เสร็จไม่เสร็จ
นั่นก็พรุ่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเสร็จก็ค่อย
เดี๋ยวเราจะกลับดีกว่า
ก็โทรบอกก็ได้นะครับ ปล่อยอันนี้จะมา
เพราะอย่าง เจ้าก็ต้องไปสืบราคาตัวเนาะ ถ้าซื้อของก็ยังสืบเจ้าก็ต้องไปสืบราคา เออถือเอาปุ้ยถือเอา <laughs> เออเนาะคือจนเบิด ซ้ำเจ้าล้างแอร์ไหมล่ะ
ฮะ
แล้ว
เนี่ย
เฮ็ดอยู่ไสเฮ็ดอยู่เนี่ย
บ้านไอ้หลานบ้าน
อ่า
บ้านคนที่เป็นสื่อนะบ้าน จะอยู่อ่ะ
ตอนนี้ตัวรถต้องมันจะ
โคตรดอก
มันห่างเนาะ กับมันห่างเนาะ
คือยังมันรถห่างอะ
โอ้ no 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 เปล่าแท้ เอาอุ้ย
เออเขา
ฮะ ก็เลยจอดนะว่าหั่นนี่ no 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 โอ้ร้านข้าวต้มนี่ได้บักหลายหนึ่งเด้พี่
ทีนี้เราติด
ร้านข้าวต้มตรงนี้ไหม
แบบ
ได้บักหลายหนึ่ง20 30 บาทไหม
ด้วย
ได้ไข่สองหน่วย40 บาทไหม
เนี่ย
เออ ข้อยก็เลยว่าเอ้า ต้องแซ่บดีพร้อม ออกกำลังกายแล้วก็หากินข้าว เอานี่ละเพราะ <coughs>
ก็จะกินพวก
บ่ไปกินตอนไหน
ยังมาเลี้ยง
หิวข้าวเนาะ
เอ้า
โอ้ กินข้าวนี่ล่ะถูกต้องแล้วหมูพี่
กินกินกินเสียบเสียบ
เขาบอกว่าเฮ็ดถูกต้องแล้วเออ
เอาวิจัยว่าเราเด็ก
ต้อง
ใครมา
กินให้มันอิ่มนี่ล่ะ กินอิ่มนอนหลับสุขภาพแข็งแรง ถึงบ้านปลอดภัยครับ เชิญครับโดดเลยโดดเลย
นะครับโอ้บาท
อ๋อ
นี่จอดเลย
นี่แล้วจอดแท้ก็อีกจอดนี่แล้วออกกำลังกายนี่แล้ว เท่ปะ
ยืมไปเลย
โอเคผมเนี่ยพี่นี่ขี้โม่อีกแล้ว